จะเข้าเทศกาลไข่ เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะจะประดับพวกนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูป๋า กำลังจะออกไปเดินเล่นกับโทมัสเนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสจะไปแอบดูที่หน้าต่าง เขาชวนแม่โทมัสไปแม่โทมัสไม่ไปนะเพราะว่าแม่โทมัสเวียนหัวอยากนอนอยู่บ้านพักผ่อน ไปดูที่หน้าต่างนะไปดูป๋ากับโทมัสเดิน เขาจะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนั่งรถไฟไปไปเที่ยวทะเลสาบอะไรเงี้ย แม่โทมัสอยากไปนะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูแต่นี่ว่า แม่โทมัสเวียนหัวทุกคนนั่งรถไฟแล้วเราไปทั้งวันน่ะแล้วงานบ้านแม่โทมัสก็ไม่ได้ทำไงเพราะมันมันก็จะเยอะนะทุกคนเพราะว่าแม่โทมัสทำหมดนะ ป๋าอะไรเขาไม่ได้ช่วย ช่วยเขาก็แค่ นิดๆหน่อยๆมันคืองานของแม่โทมัสหมดถ้าแม่โทมัสไปอย่างนั้นทั้งวันงานบ้านแม่โทมัสก็ไม่ได้ทำเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน เนี่ยเห็นไหม ช็อกโกแลต เนี่ยทุกบ้านเขาก็จะอย่างเงี้ยถ้ายิ่งมีเด็กๆนะทุกคน ก็จะแจกเดี๋ยวแม่โทมัสก็จะแจกเด็กคิดถึงเด็กเมืองไทยเนาะถ้ามันส่งไปได้อย่างเงี้ยแม่โทมัสอยากส่งนะ แต่ทีนี้ว่า ส่งไปมันก็จะละลายทุกคนแล้วค่าส่งมันก็จะแพงนะ มันไม่คุ้มอ่ะทุกคน เวลาแม่โทมัสกลับไทยเนี่ยหิ้วไปให้หลานๆนะเขาก็ไม่กินกัน คนเมืองไทยก็ไม่ชอบกินช็อกโกแลต ไปถึงตรงไหนละ เดินไปอีกทางด้านหนึ่งนะ ไม่ได้เดินฝั่งนี้ อ่ะงั้นก็ให้ดู เนี่ยบรรยากาศทุกคน อันนี้ แม่โทมัสก็เอาเปลือกไข่ใส่นะ มันได้แค่นี้ทุกคน เขาเรียกใบใบชะพูเนาะเอาไว้แกงตะไคร้แม่โทมัสตายนะที่เอามาจากประเทศไทยนะ ตอนลงไปงานศพพี่สาวอะ ป้าน้อยนะเอามา อันนี้ดอกอันนี้แม่โทมัสเริ่มจะแตกเดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดู ดอกอะไรไม่รู้ ดอกกล้วยไม้งามมากเลยทุกคน เหลือแค่นี้นะสิบปีแม่โทมัสสะสมมา ป๋าเขาเดินไปด้านด้านนั้นนะเดี๋ยวเราไปดู รีบนะทุกคน ถ้าไม่ได้เดินทางนี้ กับ ป๋าเขาไปเดิน เขาไปเดินเล่น วันนี้แม่โทมัสไม่ได้ไปนะทุกคน สองคนข้างหน้านี่คือโทมัสกับป๋า วันนี้ไปเดินเล่นกัน โทมัสวิงกี้ ไม่ได้ยิน วิงกี้ป๋า ไปนั่งรถไฟไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งไงชวนแม่โทมัสอยู่แต่แม่โทมัสไม่ไปเพราะว่าแม่โทมัสไม่ค่อยสบายทุกคนเวียนหัว แม่โทถ้านั่งรถไฟแล้วแม่โทมัสก็จะ ไปนานทุกคนไปทั้งวันน่ะแม่โทมัสก็เหนื่อยแล้วแม่โทมัสก็อยากจะนอนพักผ่อนนะเดี๋ยวเราโทน โทนดูป่า ไม่ละทุกคนเดินไปข้างหน้านู่น สองคนติดไฟแดง คนเขาก็เริ่มออกมาเดินแสงแดดดีวันนี้ เดี๋ยวแม่โทมัส ทำงานบ้านนิดหน่อยแล้วแม่โทมัสจะออกไปเดินเหมือนกันทุกคนซื้อของแล้วแม่โทมัสก็จะมานอนพักผ่อน โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้แม่โทมัสทักทาย เพื่อนๆ พอได้พอได้ทักทายเพื่อนๆนะทุกคนคนไหนที่แม่โทมัสยังไม่ไปจับมือ ทักแม่โทมัสได้นะทุกคนนะ แต่ว่าทักให้สุภาพนะทุกคน เราไม่ทำแบบจับมือหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่โทมัสไปหาทุกคนคือดอกไม้บ้านแม่โทมัสดอก ดอกนี้นิดหน่อย เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะเอาเอามาปลูกที่ระเบียง รับลมเหมือนกันนะทุกคน